Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม HONKAI STAR RAIL ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ไปเลย ใช้แทนส่วนลดในครั้งถัดไป มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ บัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะพามาทำความสำเร็จลับกันต่อในพื้นที่ดาวพินาโคนีนะคะ ก่อนอื่นให้ทุกคนว้ามายังดาวพินาโคนีก่อนนะคะ แล้วมายังพื้นที่ช่วงเวลาประกายทอง มาเสา teleport ทางเข้าโรงแรมเรเวอรี่ค่ะว้ามาถึงแล้วให้เราวิ่งไปทางด้านซ้ายนะคะ ตามคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ก็จะเจอกับผู้หญิง หัวทอง ชุดสีม่วง ที่ชื่อซุนซังนะคะ มีผู้คนหลายคนกำลังลุมล้อมเธอ ฟังสิ่งที่เธอกำลังจะพูดอยู่ค่ะ ก็ให้เรากดคุยกับซุนซังได้เลยนะคะ ซุนซังก็จะถามเราว่า ไม่ทราบว่าทำไมแขกผู้มีเกียรติถึงได้รั้งอยู่นานนักล่ะ ถ้าได้ฟังเพลงนี้แล้วชื่นชอบจริงๆ จะให้เงินรางวัลเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ ฉันเองก็จะได้มีกำลังใจร้องเพลงมากขึ้น หรือแค่อยากจะหาความผ่อนคลายเฉยๆ ก็ได้เหมือนกัน คุณมีอิสระอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาจำกัดความคิดและการกระทำเลย ทำยังไงดี ฮ่า แล้วเราก็ถามซุนซังไปนะคะว่า มีเรื่องทุกข์ใจอะไรหรอ ซุนซังเงียบนะคะ พร้อมพูดต่อมาว่า ช่างเถอะ ตอนที่คุณแม่ยังอยู่ แม่เคยสอนฉันว่า การพูดถึงความยากลำบากของตัวเองไปทั่ว คือการไม่เคารพแขกผู้มีเกียรติเอามากๆ ถึงฉันจะร่อนเร่อยู่เพียงลำพังในต่างแดน แต่ก็ยังดีที่ฉันมีความสามารถในการขับร้องรำนำอยู่บ้าง แค่ได้เงินเล็กๆน้อยๆ กับกำลังใจนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่ถึงกับใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้หรอก ไม่รบกวนคุณดีกว่า ไม่ว่าเหตุใด ไม่ว่าเมื่อไหร่ จงอย่าจากไป เราก็เลยขอให้ซุนซังเล่าเรื่องของเธอให้เราฟังหน่อยสินะคะ ซุนซังเงียบแล้วเล่าว่า ฮะ คุณเองก็น่าจะพอมองออกนะว่า ฉันไม่ใช่คนที่นี่ที่มาอยู่ตรงนี้ได้ ทั้งหมดก็เป็นเพราะโศกนาฏกรรมในอดีตครั้งนั้น ในการเดินทางระหว่างดวงดาวครั้งหนึ่ง ยานของเราถูกฝูงสวอมที่อันตรายมากโจมตี ถึงฉันจะโชคดีที่รอดจากหายนะมาได้ แต่คุณพ่อและคุณแม่ของฉันกลับได้รับบาดเจ็บสาหัสจนอยู่ในอาการโคม่าและเสียชีวิตไปในที่สุด เพื่อตามหาสถานที่ที่รีไซเคิลที่เหมาะสมให้พวกเขา แบบที่ไม่ต้องตกอยู่ในสภาพที่ถูกแยกชิ้นส่วนไปขายต่อ ฉันจึงต้องรวบรวมเงินทุนจากทั่วทุกที่ จนสุดท้ายก็กลายเป็นหนี้ก้อนโต และถูกบีบให้ลงนามในสัญญาการพึ่งพาถาวร ชีวิตที่เหลือทั้งหมดของฉันจะต้องทำงานหนักไปเรื่อยๆ เพื่อมอบความบันเทิงให้กับผู้คน และวิงวอนขอความเมตตา ร่อนเร่ ไร้ที่ให้กลับไป เราก็ถามเธออีกนะคะว่า หุ่นยนต์ก็มีพ่อแม่ด้วย เธอเงียบ แล้วพูดต่อขึ้นมาว่า ขอโทษด้วย นี่เป็นชื่อที่ฉันเรียกเองโดยพลการน่ะทำให้คุณเข้าใจผิดเลย อันที่จริง พวกเขาทั้งสองคน เป็นผู้ใหญ่ที่อยู่เคียงข้างฉันมาตลอดน่ะ เราอยู่ด้วยกันมานานจนสนิทกันมากๆ ฉันเลยรับไม่ได้ที่ร่างของพวกเขาจะกระจัดกระจายไปทั่ว ก็เลยใช้เงินเก็บไปจนหมด และกลายเป็นหนี้ก้อนโต เราตอบกลับเธอไปว่าน่าสงสารจริงๆซุนซังเงียบแล้วพูดต่อถ้าคำพูดน่าเบื่อพวกนี้ทำให้คุณรู้สึกสงสารฉันก็อยากจะขอวิงวอนถ้าคุณพอจะมีเงินเหลือติดมืออยู่บ้างช่วยพิจารณาไถ่อิสรภาพคืนให้ฉันได้ไหมฉันรู้ดีอยู่แก่ใจว่าตัวเองจะต้องมีชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยและไม่ร้องขอความรุ่งโรจน์หรือความมั่งคั่งใดๆทั้งนั้นแต่ถ้าชีวิตนี้ยังโชคดีพอที่จะได้รับใช้คุณ คุณแขกผู้มีเกียรติที่เข้าใจและใส่ใจฉันก็ถือว่าฉันมีที่มั่นให้ไปแล้วคุณยินดีที่จะรับฉันไว้ให้เป็นเพื่อนคอยเคียงข้างคุณไหมเราตอบกลับไปนะคะว่าฉันยินดีส่วนซังเงียบอีกแล้วพูดต่อว่าหนี้ที่ฉันต้องชำระในตอนนี้เป็นจำนวน 20,000 เครดิตขอบคุณคุณล่วงหน้าด้วยนะเราต้องตอบกลับไปนะคะว่าฉันใช้หนี้ให้คุณหมดแล้วค่ะส่งมอบไอเทมที่ต้องการ 20,000 เครดิตได้เลยนะคะกดยืนยันค่ะ ซุนซังพูดตอบแล้วว่าฉันคนนี้จะจดจำน้ำใจและความเมตตาของคุณไว้ในใจตลอดไปเลยถ้างั้นฉันขอตัวไปลาเพื่อนๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมาเจอคุณที่นี่ คราวนี้นะคะให้เราวาร์ปไปที่พื้นที่อื่นนะคะทุกคนแล้ววาร์ปกลับมาที่ช่วงเวลาประกายทองวาร์ปมาเสา teleport ทางเข้าโรงแรมเดเวอรี่อีกครั้งหนึ่งค่ะวิ่งไปทางด้านซ้ายเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงมาเรื่อยๆทางด้านขวามือเราจะเจอซุนซังนั่งรอเราอยู่นะคะตรงเก้าอี้ค่ะตำแหน่งซุนซังก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะก็ให้เรากดคุยกับซุนซังต่อได้เลยค่ะ ซุนซังพูดกับเราว่าฉันได้รับอิสรภาพกลับคืนมาก็เพราะน้ำใจของคุณทั้งนั้นขอบคุณมากจริงๆตอนนี้สัญญาการพึ่งพาถูกยกเลิกไปแล้วฉันเองก็ไม่มีที่ไปต่อไปจะอยู่ยังไงก็แล้วแต่คุณจะสั่งมาเลยเพียงแต่มีบางอย่างที่ติดอยู่ในใจฉันมาตลอดไม่รู้ว่าควรจะพูดถึงมันดีหรือเปล่าเราพูดตอบกลับไปนะคะว่าว่ามาสิ ซุนซังเงียบแล้วยืนขึ้นมาพูดต่อกับเราว่าฉันเคยเจอพรรคพวกที่ร่วมชะตากรรมเดียวกันกับฉันในที่ที่ฉันเคยอยู่เมื่อก่อนหน้านี้ด้วยชีวิตของพวกเขาน่าเศร้ามากเหมือนกันครอบครัวบางคนประสบกับเรื่องโชคร้ายบ้างก็ทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บชีวิตช่างลำบากยากเย็นจนยากจะเดินต่อไปได้ฉันอยู่กับพวกเขามานานจนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วฉันคงไม่อาจใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ข้างนอกเพียงลำพังแล้วทิ้งให้เพื่อนๆของฉันต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่ได้จริงๆถ้าคุณยังพอมีกำลังและยินดีที่จะยื่นน้ำใจให้อีกคุณช่วยไถ่อิสรภาพคืนให้พวกเขาด้วยได้ไหมพวกเขาทุกคนเป็นคนที่รู้จักบุญคุณจะไม่ทำให้ความปรารถนาดีของคุณสูญเปล่าแน่นอนเราก็ต้องตอบกลับไปนะคะว่าฉันยินดีค่ะส่วนซังเงียบแล้วพูดต่อหนี้ที่พวกเขาต้องชำระในตอนนี้เป็นจำนวน 64,800 เครดิตขอบคุณคุณล่วงหน้าด้วยนะไม่เป็นไรค่ะทุกคนเรารวยนะคะเราเป็นผู้บุกเบิกแห่งจักรวาลกาแล็กซี่นะคะทุกคนเรามีเงินค่ะเราต้องช่วยเพื่อนของซุนซังด้วยนะคะตอนแรก 20,000 ตอนนี้ 64,800 เครดิตนะคะยังไม่ถึงแสนก็โอเคนะคะทุกคนไปต่อค่ะไปต่อเราตอบกลับไปว่าฉันจ่ายให้หมดแล้วค่ะส่งมอบไอเทมที่ต้องการ 64,800 เครดิตได้เลยค่ะ กดยืนยันนะคะซุนซังพูดต่อกับเราว่า ฉันคนนี้จะจดจำน้ำใจและความเมตตาของคุณไว้ในใจตลอดไปเลย ฉันขอตัวไปแจ้งเพื่อนๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเจอคุณที่นี่ งานฉลองที่จัดขึ้นเพื่อคุณโดยเฉพาะกำลังจะเริ่มขึ้น โปรดมาเข้าร่วมให้ได้นะ แล้วเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ให้เราวาร์ปไปยังพื้นที่อื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ช่วงเวลาประกายทองค่ะ แล้ววาร์ปกลับมาที่ช่วงเวลาประกายทองนะคะ คราวนี้ไปที่เสา teleport สวนไอดินค่ะ วาร์ปมาที่สวนไอดีเสร็จ แล้วก็ให้
All this free time, why not make the most of it?
เราหันหลังกลับนะคะวิ่งตรงไปแล้วเลี้ยวไปทางด้านขวามือค่ะ ก็จะเจอกับซุนซัง ยืนรอเราอยู่นะคะ ก็กดคุยกับซุนซังได้เลยค่ะ ซุนซังพูดกับเราว่า ฉันรออยู่ที่นี่มานานแล้ว ฉันมีข่าวดีจะบอกคุณละเนื่องจากคุณเป็นแขกผู้มีเกียรติคนที่ 8,880,000 ของร้านของเรา ค่าใช้จ่ายก่อนหน้านี้ทั้งหมด จึงจะถูกโอนคืนกลับไปยังบัญชีของคุณ โปรดตรวจสอบให้ดีด้วยล่ะ การเตรียมงานฉลองเสร็จเรียบร้อยแล้วเราพร้อมที่จะดำเนินการได้ทุกเมื่อ คุณพร้อมแล้วหรือยัง เราตอบกลับไปนะคะว่า เริ่มเลย ส่วนซังพูดตอบกลับเราว่า แน่นอนว่าต้องเป็นบัตรกำนัลบริการระดับจักรพรรดิรุ่นสุดหรูสำหรับหลายคน ที่คุณทุ่มเงินก้อนโตเพื่อเลือกมานั่นเอง เวลามีจำกัดเชิญเพลิดเพลินให้เต็มที่ หากถ่ายภาพและอัปโหลดไปยังแพลตฟอร์มโซเชียล พร้อมทั้งให้คะแนน 5 ดาว ก็จะได้รับคูปองส่วนลดอีกมากมาย แล้วเรานะคะก็จะได้รับสติกเกอร์ใหม่ คนกำกับแสงเข้าประจำที่ ได้รับคู่มือการเดินทาง 2 อัน และเงินเครดิตทั้งหมดที่เราช่วยซุนซังและเพื่อนของซุนซังด้วยนะคะ เป็นเงินรวมทั้งหมด 84,800 เครดิตค่ะ แล้วความสำเร็จลับก็จะขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อนๆของซุนซังทั้ง 4 คนก็จะยืนอยู่ข้างหลังซุนซังนะคะ พร้อมตบมือให้กับเราด้วยค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าเทพธิดาตกสวรรค์ รู้ที่มาที่แท้จริงของซุนซัง ได้รับเพชร5เพชรค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กับความสำเร็จลับเรื่องราวของซุนซังและเพื่อนๆของเขานะคะ คือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามิจฉาชีพแน่นอน <laughs> มิจฉาชีพแน่ๆ จ่าย 20,000 แรกให้กับซุนซังนะคะ ก็โอเคไปๆมาๆก็คือ เอ๊ะ ต้องจ่ายอีก 64,800 ด้วย เพื่อช่วยเพื่อนๆของซุนซังด้วยนะคะ ไปๆมาๆซุนซังและเพื่อนๆก็จะจัดงานขอบคุณเฉลิมฉลองให้กับเรานะคะ ที่เราช่วยพวกเขาค่ะ ตอนแรกก็คือ เอ๊ะมิจฉาชีพหรือเปล่านะจะหลอกหรือเปล่านะ แต่ไปๆมาๆก็คือบริสุทธิ์นะคะ ไม่มีมิจฉาชีพแถวนี้แน่นอนนะคะ ก็คือเธอกับเพื่อนๆก็คือให้บัตรกำนัลเราด้วย ก็คืนเงินทั้งหมดให้กับเราด้วยนะคะ โอเค ถือว่าช่วยถูกคนนะคะ เรื่องราวก็สนุกดีนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปทำความสำเร็จลับนี้กันนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ตอบคำตอบว่าจะช่วยซุนซังและเพื่อนๆของเขานะคะ จะเป็นยังไงนะคะ อาจจะได้ความสำเร็จลับอีกอันนึงหรือเปล่า หรือว่าจะไม่ได้ความสำเร็จลับเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองทำดูนะคะใน ID ลองนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ หรือเพื่อนๆจะลองตอบไม่ช่วยดูก็ได้นะคะ แล้วเนื้อเรื่องผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ ก็มาแชร์กันได้นะคะ ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปความสำเร็จลับหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ช่องเรามี playlist ต่างๆ แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถไปตามดูคลิปความสำเร็จลับอื่นๆ คอนเทนต์อื่นๆ ได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Richman Shop ด้วยนะคะ เติมเกม Honkai Star Rail ใช้เพียงแค่ ID เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ